ค่ะ ปู่จ๋าสวัสดีค่ะ ว่าค่ะว่ายังไงนะคะปู่
คนมาหายให้ว่าไม่ได้บอกผิดไม่ได้สำหรับหนูทีนี้ไม่ผิดแล้ว
อ๋อค่ะ
มีเวลาว่างเมื่อไหร่ล่ะ
อ่าหนูหนูกำลังอัดวิดีโอแล้วค่ะ ปู่เป็นยังไงมั่งนะปู่ย่ามาบอกว่าไงนะคะ
สองสามสี่
สองสามสี่ค่ะ
จะหกห้าล่าง
ก็ ก็หกห้าล่างค่ะ
เออ
สองสามสี่หกห้าล่าง
จ้า
ค่ะ เพิ่นมาบอกยังไงมั่งปู่เล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าโน่นเป็นของแท้ ล่างใหญ่ จะว่าล่างธรรมดา
อ๋อ อ๋อ
ถ้าล่างธรรมดาควายไม่ไหม้พนันหนักตัว
อ๋อ เออ
ไว้บายฮอตเรือที่ไม่ดีนั่งอยู่นะ
เออโอ้แสดงว่าของของแท้นะปู่แรงแล้วปู่
ไปก็ล่าก็ลุ้นไปลุ้น
จึงว่าล่ะปูมาอยู่บ้านนาเจริญตอนนี้
อ๋อปู่ไปทำอะไรคะบ้านนายเจริญ
มาเขาโทรให้มา มาแต่
อ๋อ
ก็เลยนั่นพละก็เลยได้มานั่งอยู่นี่
ค่ะ
อืม อัดเสียงแล้วดิ
ค่ะก็ละอัดแล้วค่ะนี่ปู่
เออนั่นละ
จ้า
มีรถใครรถเด้อมีบ้านใคร บอกงั้น
โอ้ อัดอัดเต็มที่เลยใช่ไหมปู่อัดอัดเต็มที่เลยใช่ไหม
ไม่ต้อง เต็มที่เลย เต็มที่เลย
อ๋อมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับปู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าปู่วัดดานแกก็ว่าสามที
อ๋อ
ปู่นี่วัดป้านี่
ค่ะ
วัดเดียวกัน
ค่ะ ก็ก็เลยมั่น
แกก็ยังว่า
อืม ก็เลย
แกยังว่า
ค่ะ
สรุปว่านี่แหละสองสามสี่
สองสามสี่
เพราะว่า พรรษาปู่นั้นสามสิบสี่พรรษา
ค่ะ
สามสิบสี่พรรษาอายุหกสิบห้าปี
ค่ะ
แต่ว่าอายุมันเป็นเลขล่างว่า
อ๋อ อายะอาอายุของเพิ่นจะเป็นเลขล่างเนาะปู่เนาะ
ใช่
อืม
แต่ยังว่าคิดถึงหนูก็เลยยิงไปยิงไปวันมันไม่ใช่
อ๋อ
กลัวหนูไปทุกข์ ให้มันอยู่ได้
อ๋อ
ยาหนวดบ่
อืมอืม
แต่เมื่อทุกงวดนี้ก็อยู่ได้แล้ว
ค่ะ
ทุกเยอะพร้อม
อืม ค่ะปู่ปู่ไอ้ที่มาที่ไปของอะไรนะ สองสามสี่แล้วปู่
ปูนาโคแกมาบอก
อ่า อ่าปู่นาโคมาบอก
อืม
มันพายุเขา
อ่า
แกบอกทีไรถูกทุกทีล่ะ
อ๋อค่ะ ถ้าปู่นาโคมาบอกนี่ก็คือถูกเนาะเสียงเสียงยายจะแทรกมันจะแทรกเข้าโทรศัพท์
สองสาม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
มันมาอยู่
อ๋อ
เจ้าเสียงยายเข้ามาแทรกก็ได้ยินมา
<laughs>
เอา
เออ
มาคุยกันเนี่ยลูก
ค่ะ อ่าพอดีหนูอัดอัด
ยายมา
อ่าพอดีหนูอัดเสียงปูสิเอาลงคลิป YouTube นะคะมันสิเสียงแทรกแล้วมันสิฟังบ่รู้เรื่องว่าเสียงไผเป็นเสียงไผ
เขากำลังอัดเสียง
<laughs> ค่ะ
อืมก็ยังว่าแหละเขาว่าตรงนั้น
ถ้าปู อ่าถ้าปู่นาโคมาบอกนี่ก็คือว่ามั่นใจเลยใช่ไหมคะปู่
เต็มร้อย
เต็มร้อยค่ะ ทวนทวนให้อีกรอบหนึ่งหน่อยค่ะปู่
สองสามสี่
ค่ะ
กับหกห้าล่าง
หกห้าล่างปู่นาโคมาบอกถึงถึงที่ใช่ไหมปู่
จ้า
อืม แต่ถ้าตามลัทลัทธิที่แบบเอ่อที่ว่า ปู่นาโคมาบอกถ้าลักษณะนี้ยังไงก็ได้ตังค์ใช่ไหมคะปู่
ไม่ตั้งถูกอื้อซ่าเลยแหละ
อ่า ค่ะ
บอกได้เลยทั่วโลก
ค่ะ
ใครจะแทงก็แทงใครไม่แทงก็แล้วแต่ท่านว่างั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไร
ค่ะสำหรับเอ่อเอฟ
ใช่นุ
ซี เอฟ ซี ถามหลายๆคนถามมาว่าปู่ช่วย เอ่อคนในด้านทางไหนมั่งปู่ ดูดวงไหมหรือว่าเสริมดวงเสริมชะตาอะไรมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็
เอฟ ซี อยากรู้ประวัติของปู่มั่งค่ะ
เสริมดวง
ค่ะ
แล้วก็อะไรไม่ดีก็ทำให้
ค่ะ
ปู่ก็ไม่ได้เรียกเอาด้วยล่ะ
ค่ะ ค่ะตาม
ได้เรียกเอาเพราะว่าใครอยากทำก็ทำไม่อยากทำปู่ก็ไม่ทำให้คือเก่า
ค่ะ แต่ไม่ได้แต่แต่ไม่ได
รักษาคน้
ไม่ได้เรียกร้องว่าเออค่าครูเท่านั้นเท่านี้เนาะปู่เนาะก็คือช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ใช่
อืม ช่วย
พอเจ้าคณะจังหวัดมา
ค่ะ
อ่าไม่ใช่ปู่พูดหยาบหรอกห้ามโป้ง
อ๋อ อ๋อพวกอ่าไส้เลื่อนไส้เลื่อนไส้ลงหำนี่เหรอปู่
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ก็รักษาได้ใช่ไหมปู่
ได้เป่าทีเดียวก็หาย
อ๋ออันนี้อันนี้ใช้แบบแบบเป่าเนาะปู่เนาะ
เอาเอา
ค่ะ ถ้าเผื่อคนอยู่ถ้าเผื่อคนอยู่ไกลมาไม่ได้ล่ะปู่ถ้าเป่า
เป่าทีเดียว เป่าในโทรศัพท์ก็หาย
อ๋อ
แต่ว่าต้อง ให้ลูกคน
สรุปแล้วก็คือเป่าข้ามออนไลน์ว่างั้นเถอะเนาะปู่เนาะ
ครับ
บอกเออเป่าข้ามออนไลน์หายได้เลย
ไม่งั้นถ้ารัฐจะเป่าหายที่หนู
อ๋ออยู่สหรัฐก็หายใช่ไหมปู่
ใช่
อืม
เกาหลีก็หาย
อ๋อ ว่าว่าแต่
เกาหลี
ว่าแต่คุยกันทางไลน์เนาะปู่เนาะคุยกันทางไลน์อยากให้เป่าตรงไหนไม่สบายตรงไหนไส้เลื่อนไส้ลงหำอะไรเงี้ยเนาะปู่เนาะ
จ้า
อ๋อ โหอันนี้เป็นโรคประจำเลยนะเนี่ยปู่เผื่อเห็นผู้ชายส่วนมากถ้า สายปฏิบัตินั่งสมาธงสมาธิจะชอบเป็นน้องปู่
นั่งนั่งเยอะๆแล้วมันจะเป็น
อ๋อค่ะ
นั่งนานๆน่ะเป็น
จ้ะ
ก็ยังว่าหนูคือทำไมไม่รับสักทีไม่รับสักทีก็ยังว่าโอ
อ๋อ
้ยก็ยังว่า
อ่าอ่า
<laughs>
อ่าพอดีเพิ่งเพิ่งว่างปู่เพิ่งว่างพอดียุ่งยุ่งอยู่ค่ะปู่ อืม
อ้าว
ก็จะได้บอก เอฟ ซี ว่าหลายๆคนก็ถามมาว่า ปู่ช่วยเหลือคนในด้านทางไหนเนาะแอดปู่เก่งทางด้านไหนอะไรเงี้ยเขาถามมาค่ะ เอฟ ซีเขา
ต่อชะตา
ค่ะ
เจ็บไข้ไม่สบายก็รักษาได้
ค่ะ
ต้องดูอาการก่อนว่าเป็นยังไง
ค่ะ อ๋อต้องคุยกันก่อนเนาะปู่เนาะคุยกันก่อนว่าเป็นลักษณะไหนจะ
บีบ
หายหรือไม่หายหรือว่าเป็นโรคอะไรนี้ต้องคุยกับปู่ก่อนเนาะ
เนี่ย
แต่แต่ข้อดี
จ้า กระบีบนวด
ค่ะ แต่ข้อดีนี่ก็คือ
นี่ก็มา
เอ่อไม่ได้เรียกร้องค่าครูค่าคายเท่านั้นเท่านี้เนาะปู่เนาะ
จ้า
อ๋อ
นี่ละ
ค่ะ แล้ววันนี้เดินทางไปไหนนะปู่นะ
ก็ มาอยู่บ้านนาเจริญไกลมาจากบ้านหมู่บ้าน
บ้านนาย อ๋อ อ่าไปละ
มา มาบีบให้คนนี่ล่ะ
อ๋อไปรัก
หายแล้ว
อ๋อไปรักษาคนว่างั้นเถอะเนาะปู่
จากคน
อืมอ๋อเวลาเขาถ้าอยู่เอ่อแถวแถวใกล้ๆเขาก็จะนิมนต์ไปหรือว่าให้ไปช่วยอะไรเงี้ยใช่ไหมปู่
จ้า
อันไหนพอเดินทางไปได้ก็เดินทางหรือว่าใครอยากจะไปรับไปรักษาที่บ้านก็ได้ใช่ไหมปู่
จ้า
อ๋อค่ะค่ะจะได้แกล้ง เอฟ ซี ก็จะได้ฟังไปด้วยกันด้วยค่ะปู่
จ้า
ค่ะที่สำคัญนี่ก็คือเป็นพวกไส้เลื่อนไส้ลงหำอะไรประมาณนี้ก็คือก็หายใช่ไหมปู่
เออเออ
ใช้เวลานานไหมปู่ใช้เวลานานไหมรักษาพวกเนี้ย
ได้อยู่ เจ็ดวัน
เจ็ดวันเจ็ดวันเห็นผลทันตาเนาะปู่เนาะ
เป็นคนทัตตาแต่ว่า ไม่ลงอีนี่หายถ้าเป็นใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ย่อนพ้นต้นแล้วก็ไม่ค่อยหาย
อ๋อถ้าถ้าอาการใหม่ๆนี่ก็คือหายหายทันทีเจ็ดวัน
เออ หาย หายทันที
ค่ะ
เพิ่ๆก็ทีเดียวไม่ถึงเจ็ดวันหรอก
อ๋อ โอ้ถือว่าไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยปู่เนาะ
จ้า
ค่ะ ย้ำตัวเลขให้อีกรอบหนึ่งหน่อยปู่มั่นใจ เจ๋งๆตัวนี้เลยใช่ไหม
สองสามสี่หนู
ค่ะ หกห้าล่างเม็ดเดียวไม่ต้องกลับใช่ไหมปู่กลับไหม
ไม่ต้องกลับ
ค่ะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะรอละ
กับหก
อ่า
ล่าง
รับทรัพย์อย่างเดียว
เออมันอายุปุ๊บได้
ตัวนี้ ค่ะ
ปูแล้วก็เดี๋ยวปูจะเล่าให้ฟัง แล้วกับแก้สองหาง
ค่ะ
ลงมาร้องบอกพร้อม
อ๋อ
สาม สามก็สี่อยู่งั้น
ค่ะ
ต้องทีแรกต้องสามสี่
อ๋อ ค่ะ
อยู่สำนักปูมีสองห่างอยู่
ค่ะ อืม
บอกถ้าลองบอกถูกทุกทีก็หกห้า
ค่ะ อืม ถ้ากับอ่า
ก็สามสิบปีพรรษาหมดอ่ะ
อ่า ค่ะ ตุ๊กแกสองหางเหรอปู่หรือหรือหรืออะไรนะจิ้งจก
ตุกกับแก
กับแก
เอาบอก
<laughs> ค่ะ
จะ
ค่ะ
บอกให้ลูกว่า
ค่ะค่ะอ๋อโอเคค่ะปู่ค่ะยังไงก็ขอบคุณปู่มากๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยพรชาแนลชัยนำโชคค่ะปู่ สุพารวยค่ะ
จ้า
จ้าสาธุสาธุค่ะปู่
จ้า ถูก
รวยเหมือนชื่อนั่นแหละ
รวยมันชื่อแล้ว
สาธุ
แม่ว่า
เจ้าค่ะสาธุ